สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟ Play ครับวันนี้เราจะมารีวิว พัดลมครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้แม่เผลอไปดึงเลยนะครับ
พัดลมลูกอะไร รูปช้าง
ฮะ นี่ครับ
ช้างหรือตัวอะไร
รูป ช้าง
หรือไม่ใช่แล้วแพะ
แพะแพะ แพะพัดลม
ครับ
เย็นไหม นี่กดตรงนี้มันจะหมุน
ไหนหมุนให้ดูหน่อยครับ หมุนให้ดูหน่อยครับ
หมาเห่าอีก
หมุนให้ดูหน่อย
นี่ครับ
ช้าๆลูกช้าๆ
ไม่มีมือด้วย เนี่ยอันนี้รีวิวอยู่ที่เชียงใหม่เครื่องบินเพียบเลย นี่อยู่ที่เชียงใหม่
เอากดให้ดูสิ
ไหนแม่เย็นไหม
พัดให้น้องสิ เชฟเย็นไหม
หัวแตกเลยฮะหัวแตกเลย
เหงื่อแตก
หัวแตก หัวแตก
เอาเชฟทำบ้างสิ
เฮ้ยอย่าไปจับใบพัดมัน เห็นไหมไหนพัด พี่เป่าก่อน เล่นเหงื่อเลย มาให้เจ๊ ไหน
อ้าวพ่อ
บายบาย อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อันนี้รีวิวแป๊บเดียว